จากแผนอากาศแผนที่หนึ่งทำให้พบว่าช่วงฤดูหนาวในประเทศไทยมักจะปรากฏเส้นกดอากาศเข้าใกล้กันและมีลักษณะการแพร่ จากประเทศจีนมาปกคลุมในประเทศไทย ส่งผลให้เกือบทุกภาคในประเทศไทยมีอุณหภูมิต่ำ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเพิ่มมากขึ้น อากาศเคลื่อนที่ผ่านอ่าวไทย ดังนั้นเกือบทุกภาคจะต้องเตรียมตัวรับมือกับอากาศหนาวในลักษณะนี้
บริเวณประเทศจีน อินเดีย และไทย บริเวณประเทศเคียงข้างมีอากาศร้อน ความชื้นต่ำ และฝนและลมฝนและลมฟ้าค่อนข้างโปร่ง ชายฝั่งตอนใต้ของจีนมีฝนตก มีฝนฟ้าคะนอง ลมแรง เนื่องจากพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณใกล้ประเทศญี่ปุ่น แนวปะทะอากาศคงที่ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง บริเวณไทย พม่า และตอนบนของมหาสมุทรอินเดียมีฝนตกชุก พายุฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรง
ที่สามมีสัญลักษณ์ดังนี้ หนึ่ง Low Pressure Cell ส่งผลให้เหนือแผ่นดินมีอากาศร้อน ความชื้นต่ำ หากอยู่เหนือทะเลมีอากาศชื้น มีโอกาสเกิดเมฆมาก สอง High Pressure Area บริเวณนั้นมีอากาศเย็น ความชื้นต่ำ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง สาม Tropical ไต้ฝุ่น พายุไต้ฝุ่นมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ นอตขึ้นไป สี่ Stationary Front แนวหรือรอยต่อระหว่างมวลอากาศอุ่นและเย็น ห้า Excluded Front แนวหรือรอยต่อระหว่างอากาศอุ่นและเย็นเคลื่อนที่ปะทะกันแล้วดันมวลอากาศอุ่น หก Cold Front แนวหรือรอยต่อที่เกิดจากมวลอากาศเย็นเคลื่อนที่ไปแทนมวลอากาศอุ่น เจ็ด Warm Front แนวหรือเมฆมวลอากาศอุ่นเคลื่อนที่เข้าหามวลอากาศเย็นแล้วยกตัวขึ้นสูงขึ้นทำให้เกิดเมฆฝน แปด ไอโซบาร์ คือเส้นความกดอากาศถ้าอยู่ห่างกันมากบริเวณนั้นจะมีกำลังอ่อน